สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้น้อง มาดูรถไถครับ
ดูรถไถรถไถคันใหญ่ครับ รถไถอะไร
รถไถทำอะไร
ฮะเขาดันปรับพื้นที่ รถไถอะไรครับ
รถไถ
คูโบ คูอะไร
รถไถคูโบต้า
คูโบต้า
มันมีรถไถอีกคันหนึ่ง
ไหนไม่ใช่รถไถ
ไม่ใช่รถไถ
ครับ
รถไถคันใหญ่
รถไถคันใหญ่เขาทำอะไรเอ่ย ฮะ เขาทำอะไรเอ่ยครับ
ว่าง
กาฟิว ชี้หน่อยคันใหญ่ไหม
ใหญ่ ล้อใหญ่ด้วย
ล้อใหญ่ด้วย
เฮ้ยรถใหญ่
คันใหญ่ด้วยแรงด้วย อู้ไปไกลแล้วไปเดินไปดูใกล้ๆปะ ไปเดินไปอีก
ไปแล้วไปแล้ว
ไปไปไป นั่นนี่
ทำไมมันกว้างจัง ทำไมมันกว้าง
ไปยืนตรงนั้นเลย ไป ฮะ ขยับไปอีกลูกฟูฟิว ตรงนี้ลูก ตรงนี้นี่
แล้วแต่ดู
โอ้ยอลกยกล้อ โอ้ จะดันได้ไหมเนาะ ฮะ
ด้วย
มีดินด้วย ดันดินด้วย อ้าว กาฟิว
อะไร
อ่ะเอา bye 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 ก่อนเลย
นะ
อ้าว
ติดตามแล้วก็ subscribe แล้วก็กระดิ่งที่เราเรียนนะครับบ๊ายบาย
bye bye ครับดูต่อกาฟิวดูต่อครับ ทำอะไรนะ
โอ้ย
<laughs> รถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว
อุ้ยมาแล้ว
อุ้ยรถมาแล้วอุ้ย อ่ะ bye bye อีกรอบ bye bye อีกรอบ
บ๊ายบายนะ ติดตามแล้วก็ subscribe แล้วก็กระดิ่งที่เราเรียนนะครับบ๊ายบาย
bye bye ครับ
โอ้โอ้